ครับพี่ก๊อตจีพี่เลโอครับและตอนนี้นะครับเราก็รู้กันแล้วว่าแชมป์เดอะสตาร์ สิบ คนใหม่นั่นก็คือน้องกั้งแต่ก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศการประกาศผลรางวัลนะครับนนท์มีภาพการ run through ก่อนวันจริงมาฝากครับ
มันเหมือนไม่สื่อสารอะไรอะนะฮะมันเหมือน ไปไปไปบล็อกมันความรู้สึกคือกลัวผิด เมื่อกี้พี่ พี่ตัดสินไม่ได้ว่ามันคือกลัวผิดหรือว่ามันคือ just เดินทวนเพลงมันก็เลย มีไม่มีตรงไหนที่มันเออ เอ่อ คืนนี้เอางี้นะ เฮ้ยดีจริงดีจริงครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ฟังมาเนี่ย
ครับ
เพลงเนี้ยเพราะสุด ลงตัวสุดแล้วก็ แล้วก็พอดี
อีกไม่กี่วินาทีนะครับคอนเสิร์ตประกาศผล The Star สิบนะครับก็จะเริ่มขึ้นแล้วบรรยากาศข้างในรวมถึงภาพบรรยากาศทั้งหมดวันนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ
พวกเราเตรียมความพร้อมมาเต็มร้อยค่ะเตรียมกำลังใจมาเต็มที่แล้วก็เตรียมแรงมาเต็มที่ที่จะเชียร์น้องกั้งค่ะ
พวกเราแฟนคลับเต้รักเต้เต็มที่ค่ะกับเต้วันนี้วันนี้เราจะช่วยน้องคว้าดาวดวงนั้นค่ะน้องตามฝันมาเป็นเวลานานเรารักเต้เราจะช่วยกันโหวตให้น้องค่ะ
นี่ครับผม ครับรุ่นพี่ ตั้มสุพลครับผม ชื่อเหมือนกันนะเนี่ย แต่มีบางอย่างไม่เหมือนกันครับผม โอ้ยบางอย่างที่ไม่เหมือนกันไม่ต้องพูด มาสายไหนอะเราอะ
สายเสียงอักเสบครับ
โอ้ยสาธุ อาเมน
เย้ดีใจด้วยค่ะกั้งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณคือเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทย
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะเสียงพี่เลย
รู้สึกไง รู้สึกไงบ้างคะกั้งค่ะ
ดีใจครับดีใจมากครับที่ไม่คิดว่าแค่เราได้เข้ามาเป็นแปดคนสุดท้ายก็คือรู้สึกดีใจมากแล้วเหมือนเราได้กลับมาทำตามความฝันนะฮะแต่เหมือนพอมาถึงสองคนสุดท้ายแล้ววันนี้ได้ได้เป็นเดอะสตาร์ก็ดีใจมากแล้วอยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ต้อนรับเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันและอยากจะทำอีกรอบหนึ่งก็ขอบคุณมากครับบอกตรงๆครับกดดันครับ <laughs> รู้สึกครับรู้สึกมีมีมันมันดีความดีใจมีอยู่แล้วฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่า เหมือนอยากเอาแรงกดดันที่เรามีเนี่ยเราไม่ใช่กดดันแล้วเราจะทำทุกอย่างแย่ลงนะเราอยากเอาอันเนี้ยมาพัฒนาให้กลายเป็นว่าโอเค ให้ทุกคนรู้สึกว่าเออเขาเขาโหวตให้เราก็เราก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะเราไม่ได้หยุดแค่นี้จริงๆครับก็อย่างแรกก็ขอบคุณคุณพ่อแม่ฮะครอบครัวนะครับผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนกั้งตั้งแต่เด็กนะครับชอบการเห็นกั้งชอบเต้นเห็นกั้งชอบร้องก็ให้กั้งเรียนให้กั้งอะไรตลอดนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกๆเหมือนกำลังใจที่ให้ด้วยครับเพราะว่ากั้งก็ท้อมาหลายรอบมากครับทุกครั้งที่สะดุดคุณพ่อแม่ก็คอย ดูแลแล้วก็คอยบอกว่า ถ้าเรามั่นใจถ้าเราอยากทำได้จริงๆวันหนึ่งทุกคนก็ต้องต้อนรับเราแล้วก็ได้มาถึงจุดนี้ขอบคุณมากครับ
ขอกอดหน่อยหนึ่งที
ได้ครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ตอนนี้รู้สึกเต้เต้เต้ดีใจตั้งแต่ได้เป็นแปดคนแล้วครับพอได้พอได้มาเป็นสองคนสุดท้ายนี่ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงจุดนี้
อ่า อืม
คือตอนตอนแรกคิดว่าแปดคนนี้โอเคคือได้ยืนยืนบนเวทีเดอะสตาร์แล้วอะไรเงี้ยครับคือภูมิใจแล้วภูมิใจแล้วอยาก อยากอยากทำสิ่งนี้แต่ก็ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่ไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ที่ได้ที่ได้ที่ได้ที่สองอะไรเงี้ยครับ
อือฮึคิดว่าน้องเขาเหมาะสมกับรางวัลนี้ไหมครับ
เต้ว่าน้องเหมาะสมนะครับ
อืม
น้องน้องแบบ ครบอะเต้น
อ่า
ร้อง แล้วแบบ perform น้องเขาสามารถคุมเวทีอยู่ครับ
อืม
เต้เชื่อว่าเด็กคนนี้ไปอีกได้อีกไกลครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่คอยเชียร์ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะฮะที่คอยแบบคอยโหวตคอยเป็นกำลังใจให้เต้กับกั้งนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับพี่ก็จีพี่เลโอครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการประกาศผลรางวัล The Star 10 ในปีนี้ ต้องขอแสดงความยินดีกับกั้งจริงๆ แต่วันนี้นนท์ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย